จะเป็นยังไงเมื่อ Influencer สาวมาเที่ยวประเทศไทยแล้วได้เจอเพื่อนใหม่โดยไม่รู้เลยว่าหล่อนเก็บงำความลับอะไรบางอย่างไว้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Influencer นำแสดงโดยเอมิลี่เทนแนนต์ ลอรี่เจเซเปอร์ และคาซันดาโนตถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่เกาะแห่งหนึ่งห่างไกลแผ่นดิน ซึ่งพอลองมองดูดีๆ ก็จะเห็นร่างของหญิงสาวอยู่บนชายหาด แล้วภาพก็ตัดมาที่เมดิสัน Influencer สาวบอกกับผู้ติดตามว่าการท่องเที่ยวคือการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อผลักดันขอบเขตตัวเอง ดังนั้นปีนี้เธอจะออกเที่ยวมากขึ้น และจุดหมายปลายทางของทริปนี้คือประเทศไทย หลังเมดิสันถ่ายคลิปเสร็จก็ FaceTime คุยกับเพื่อนสนิทชื่อเจ เลยได้รู้ เธอรู้สึกแย่ที่ไรอันแฟนหนุ่มไม่มาด้วย โดยอ้างว่าติดงาน ตกดึก ขณะเมดิสันกำลังนั่งดื่ม ก็มีชายแปลกหน้าเข้ามาจีบ เธอจึงปฏิเสธอย่างนุ่มนวล แต่หมอนั่นก็ยังตื้อไม่หยุด จนมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซีมาช่วย โดยการชวนเมดิสันออกไปเดินเล่น และพอคุยกันเริ่มถูกคอ ก็ตกลงไปเที่ยวด้วยกันวันพรุ่งนี้ รุ่งขึ้นซีก็พาเมดิสันไปเที่ยวภูเขา ปางช้าง และสตรีทฟู้ด นั่นเลยทำให้เมดิสันประทับใจมาก ทว่าพอกลับมาถึงที่พัก เมดิสันก็พบว่าห้องถูกงัด และข้าวของมีค่าถูกขโมยไป ดังนั้นพอซีรู้เรื่องจึงเข้ามาปลอบเมดิสัน และช่วยจัดการเรื่องทั้งหมดให้ รวมถึงอาสาจะพาเธอเที่ยวระหว่างรอพาสปอร์ตใหม่ ทำให้เมดิสันลังเลเพราะเกรงใจ แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง ตกดึก เมดิสันก็ FaceTime คุยกับไรอัน ซึ่งเขาก็เร่งให้เธอกลับมาไวๆ เพราะมีงานรออยู่ เธอจึงบอกเรื่องพาสปอร์ตหาย ทำให้เขาโมโหขึ้นมา และโทษว่าเป็นความผิดของเธอที่ขออยู่ต่อจนเกิดเรื่อง เธอจึงเสียใจมาก เพราะแทนที่เขาจะเป็นห่วงกลับมาซ้ำเติมเธอ ดังนั้นเลยจะขอเลิกกับเขา แต่ไรอันก็บอกค่อยคุยกันหลังเธอใจเย็นกว่านี้ ต่อมาซีก็พาเมดิสันท่องเที่ยวไปทั่ว แต่พอเห็นเธอยังคงเศร้าเรื่องไรอัน ก็บอกพรุ่งนี้จะมีเซอร์ไพรส์ วันรุ่งขึ้น ซีก็ขับเรือพาเมดิสันไปเที่ยวยังเกาะเล็กๆกลางทะเลที่ซีเคยมาบ่อยๆ ซึ่งเมดิสันก็ชื่นชอบมาก แต่ขณะเดินสำรวจไปรอบๆ ก็เจอกองไฟกับรอยขีดบนขอนไม้ทว่าเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับ ต่อมาเมื่อทั้งคู่มานั่งรอบกองไฟ ก็ทำให้เมดิสันนึกถึงตอนเรียนเนตรนารีที่ชอบนั่งจับกลุ่มเล่าเรื่องน่ากลัว และเดาคงจะมีคนเล่าว่าจะจับตัวเธอมาจัดการยังเกาะร้างกลางทะเลแบบนี้ เนื่องจากห่างไกลผู้คน พอร้องให้ช่วยยังไงก็ไม่มีใครได้ยิน ซีเลยยิ้มออกมาก่อนบอกถ้าเป็นหล่อนจะปล่อยเมดิสันไว้บนเกาะเพราะไม่มีเรือขับผ่านมือถือไม่มีสัญญาณแผ่นดินไกลสุดก็อยู่ห่างออกไปหลายไมล์ดังนั้นเธอจึงต้องออกหาอาหารเองและคงเจ็บใจที่รอบๆมีแต่น้ำแต่ดื่มไม่ได้สักพักก็จะค่อยๆอ่อนแรงและเสียชีวิตลงเหมือนคนก่อนหน้าซึ่งหลังเล่าจบเมดิสันก็หัวเราะออกมาที่ซีเล่าเรื่องไร้สาระเป็นตุเป็นตะและบอกแผนนี้มีจุดอ่อนคือถ้าเธอหายไปผู้ติดตามก็จะรู้ซีจึงย้อนว่าผู้ติดตามจะไม่รู้แน่นอนถ้าหล่อนแย่งบัญชีโซเชียลของเมดิสันมาใช้ แต่เมดิสันก็ยืนยันเหมือนเดิมก่อนจะไปเต้นรอบกองไฟ ทว่าพอรุ่งสางขณะเมดิสันกำลังหลับซีก็หยิบข้าวของทั้งหมดและขับเรือหนีไปเหมือนที่หล่อนได้กล่าวไว้เมื่อคืน3 สัปดาห์ต่อมาเมดิสันก็เล่าเรื่องของตัวเองให้กับผู้ติดตามฟังเหมือนเดิมว่าวันๆทำอะไรบ้างรวมถึงอัพ IG ไม่เคยขาดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เธอไปมาทว่าจริงๆแล้วนั่นคือซีที่สวมรอยเป็นเมดิสันโดยสวมวิกใช้โปรแกรมปลอมแปลงใบหน้าในการตัดต่อคลิปและปลอมเสียงเป็นเมดิสันเพื่อขอเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตรวมถึงได้รู้ว่าซีทำแบบนี้กับ Influencer สาวมาหลายรายแล้วหลังเมดิสันหรือซีบอกกับผู้ติดตามว่าจะขอพักจากโลกโซเชียลไม่มีกำหนดก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆคนเดียวจนวันหนึ่งก็เกิดเบื่อเลย search หา Influencer สาวคนใหม่หรือก็คือเหยื่อรายต่อไป แล้วภาพก็ตัดมาที่ซีกำลังสะกดรอย Influencer สาวชื่อเจสสิก้าแล้วพอเห็นหล่อนแวะซื้อของคนเดียวซีก็ทำทีเป็นเข้าไปคุยด้วยแต่เจสสิก้าก็ดูระมัดระวังตัวจึงไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก ดังนั้นซีจึงไปดู IG ของเจสสิก้าเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมจนไปเจอข้อความเจสสิก้าคุยกับลูกทีมนั่นเลยทำให้เธอคิดแผนอะไรขึ้นมาได้เมื่อซีได้เจอกับเจสสิก้าอีกครั้งที่บาร์ก็บอกตัวเองเป็นแฟนตัวยงของเจสสิก้าและแก้ตัวที่เคยทักทายแปลกๆครั้งก่อนที่เจอกันก็เพราะแค่อยากจะคุยด้วยก่อนจะขอโทษที่พูดมากไปสุดท้ายเจสสิก้าจึงเลิกระแวงซีด้านซีหล่อนทำทีเป็นชื่นชมเจสสิก้าที่มาเที่ยวคนเดียวเพื่อให้เจสสิก้าตายใจก่อนทำเป็นเศร้าที่แฟนติดงานเลยต้องมาเที่ยวที่นี่ตามลำพังรุ่งเช้าขณะเจสสิก้ากำลังถ่ายรูปกับทีมงานซีที่มาด้วยก็แอบหยิบคีย์การ์ดห้องพักของเจสสิก้าแล้วพอแยกทางกันซีก็แอบไปที่ห้องพักของเจสสิก้าครับเมื่อเจสสิก้ากลับมาถึงห้องพักก็พบห้องถูกงัดจึงโทรมาหาซีซึ่งซีที่แอบดูอยู่ห่างๆพอรู้ว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็รับโทรศัพท์และยิ้มออกมาเมื่อซีพาเจสสิก้ามาถึงวิลล่าสุดหรูที่เช่าไว้ก็พบไรอันมาที่นี่และก็สงสัยซีเป็นใครเพราะวิลล่าถูกจองด้วยชื่อเมดิสันซีจึงแก้ตัวกับไรอันและเจสสิก้าเป็นพลวันจนเขารู้ซีเป็นเพื่อนเมดิสันก่อนขอตัวไปพักผ่อน รุ่งเช้าซีก็ใช้โปรแกรมปลอมเสียงเมดิสันแล้วโทรไปหาไรอันเพื่อไล่เขาออกไปจากวิลล่ารวมถึงสงสัยเขารู้ได้ยังไงเมดิสันพักอยู่ที่ไหนแต่เขาก็ไม่ตอบและพยายามง้อทว่าซีก็ยืนยันว่าเจอเลิกทำให้ไรอันโมโหมากสักพักเจสสิก้าก็มาชวนทั้งคู่ออกไปเที่ยวด้วยกันครับขณะไปเที่ยวไรอันที่ได้อยู่กับเจสสิก้าตามลำพังก็ถามซีเป็นใครและรู้จักกันมานานแค่ไหนเพราะไม่ไว้ใจรวมถึงรู้สึกแปลกๆที่หลังจากห้องพักของเมดิสันถูกงัดพาสปอร์ตถูกขโมยเมดิสันยังอยากอยู่ต่อแล้วมาจองวิลล่าสุดหรูอีกเจสสิก้าจึงเอะใจขึ้นมาซีเห็นท่าไม่ค่อยดีจึงเข้ามาขัดจังหวะต่อมาทั้งหมดก็ไปเที่ยวภูเขาด้วยกันแต่เจสสิก้ากับไรอันก็ยังคงคุยกันเรื่องเมดิสันไม่หยุดซีจึงชวนทั้งหมดกลับวิลล่าเจสสิก้าเลยแขวะว่าควรรีบกลับไม่อย่างนั้นวิลล่าอาจจะถูกงัดแงะได้ ทำให้ซีโมโหแต่ก็พยายามข่มอารมณ์โกรธไว้ ตกดึกขณะทุกคนอยู่ในผับซีก็ได้เห็นเจสสิก้าส่งข้อความมาหาเมดิสันว่ารู้จักไรอันเลยอยากคุยเรื่องของซีหน่อยเพราะได้ข่าวห้องเมดิสันถูกงัดเหมือนกันก่อนซีจะหันไปเห็นว่าเจสสิก้ากำลังนั่งรถแท็กซี่กลับไปยังวิลล่าเมื่อซีตามมาที่วิลล่าก็เจอเจสสิก้ากำลังเก็บข้าวของโดยอ้างได้จองโรงแรมไว้แล้วเพราะไม่อยากรบกวนซีซีเลยอาสาจะไปส่งแต่เจสสิก้าก็ปฏิเสธจนซีสงสัยตัวเองทำอะไรผิดสุดท้ายเจสสิก้าจึงยอมบอกความจริงว่าไม่ไว้ใจซีเนื่องจากซีอยู่ในเหตุการณ์ห้องของเมดิสันกับเจสสิก้าถูกงัดกับซีบอกเองว่าจองวิลล่าหลังนี้กับแฟนทั้งที่ความจริงถูกจองด้วยชื่อเมดิสันและเดาว่าซีกำลังเอาเปรียบเมดิสันอยู่พร้อมมอบเงินให้จำนวนหนึ่งจะได้เลิกยุ่งเกี่ยวกันรวมถึงด่าว่าซีน่ากลัวด้วยนั่นเลยทำให้ซีโมโหจึงจับหัวเจสสิก้าฟาดเข้ากับกำแพงและพอเห็นเจสสิก้ายังกระเสือกกระสนหนีก็ตามไปจัดการซ้ำขณะซีกำลังทำลายหลักฐานไรอันก็โผล่มาพอดีเพราะจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านซีจึงไล่เขาออกไปโดยบอกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วทำให้ไรอันอึ้งไปก่อนจะพาพรรคพวกไปปาร์ตี้ที่อื่นและตกดึกคืนนั้นเองซีก็ตัดสินใจจะจัดการไรอันแต่ก็พบไรอันโพสต์รูปเจสสิก้าซึ่งมีซีอยู่ในรูปรวมถึงแท็กเมดิสันด้วยก็ตัดสินใจเปลี่ยนแผนรุ่งเช้าซีก็บอกไรอันว่าเจสสิก้ากลับบ้านไปแล้วเพราะมีงานด่วนส่วนไรอันเมื่อเปิดดู IG ก็เห็นเมดิสันโพสต์ว่ามีแฟนใหม่แล้วทำให้เขาเสียใจมากจึงนั่งรถออกไปชมวิวสวยๆ และพอซีตามไปคุยเขาก็บอกตอนนี้เมดิสันเปลี่ยนไปเพราะดู fake ตั้งแต่พาสปอร์ตหายซึ่งที่เขาดูออกก็เพราะเป็นคนชวนเธอเข้าสู่วงการนั่นเองทำให้ซีเริ่มระแวงไรอันคืนนั้นจึงมอมเขาแล้วทำทีเป็นมีอะไรอะไรกันทว่าจริงๆแล้วก็แค่ใช้หน้าของเขาปลดล็อกโทรศัพท์และลบโพสต์รูปที่ถ่ายติดตัวเองเช้าวันรุ่งขึ้นซีก็ไปส่งไรอันที่ท่าเรือเพราะถึงกำหนดกลับพอดี จากนั้นก็นำหลักฐานต่างๆของเมดิสันมาเผา แต่พอได้อ่านไดอารี่ของเมดิสันก็รู้สึกชอบและเก็บไว้ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปตอนไรอันนัดเจอกับเมดิสันครั้งแรก โดยเขาอ้างว่าเพื่อนเป็นคนส่งข้อความไปหาเธอ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะการมาเจอกันจะได้รู้อีกฝ่ายจริงใจหรือเปล่า นั่นจึงทำให้ไรอันอึ้งไปก่อนจะถ่ายรูปให้เธอ และพอเห็นรูปที่เธอถ่ายคู่กับตุ๊กตาหมีดูดี ก็ชวนเธอมาเป็น Influencer เพื่อหาเงิน โดยที่เขาจะช่วยอีกแรง เธอจึงลังเลอยู่สักพักก่อนจะตอบตกลง ปัจจุบันไรอันตัดสินใจยังไม่กลับประเทศ และก็มายังที่พักตามรูปที่เมดิสันถ่ายคู่กับแฟนใหม่ หรือก็คือที่พักเดิมเพื่อตามหาเธอ แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นเธอเลยทว่าขณะมานั่งดื่ม ชายแปลกหน้าเมื่อตอนต้นเรื่องก็เข้ามาทัก และพอเขาบอกมาหาแฟนที่ห้องถูกงัด หมอนั่นก็จำได้ว่าเมดิสันออกไปกับซี รวมถึงมองว่ารูปนี้มีอะไรแปลกๆ เนื่องจากในภาพท้องฟ้าสดใส ทั้งที่ฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวัน ตกดึกคืนนั้น เขาเลยโทรไปหาเจ จนรู้เจได้คุยกับเมดิสันบ้าง แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้า ดังนั้นเลยกลับไปไล่ดูวิดีโอใหม่ๆ ที่เมดิสันโพสต์ เล่นกลับไปกลับมา จนพบคลิปหนึ่งหน้าของเมดิสันมีปาน นั่นเลยทำให้เขาตกใจมาก ต่อมาไรอันก็ลอบมาที่วิลล่า และไปรื้อค้นข้าวของจนไปเจอไดอารี่ของเมดิสัน ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซีกลับมาพอดี ไรอันเลยใช้ของใกล้ๆมือฟาดซีจนสลบไป เมื่อซีฟื้นก็พบตัวเองถูกจับมัดมือมัดเท้า สักพักไรอันก็ถามเมดิสันอยู่ที่ไหน พอหลักฐานในไดอารี่บ่งบอกว่าเมดิสันหายตัวไปหลังมาอยู่กับซี และก็รู้ด้วยที่ซีปลอมเป็นเมดิสัน เนื่องจากแอบดูข้อมูลในโน้ตบุ๊ก ซีเลยแย้งว่าไรอันนั่นแหละที่น่ากลัว เนื่องจากเดาที่เขารู้เมดิสันพักที่นี่ เพราะดูจากการใช้จ่ายบัตรเครดิตของเมดิสัน และคงแอบติดตามเมดิสันมาตั้งแต่แรกๆ รวมถึงรู้ด้วยที่ไรอันใช้เมดิสันเป็นแหล่งทำเงิน และใช้กำลังกับเมดิสันตลอดเวลาที่คบกัน นั่นเลยทำให้ไรอันโมโหมาก เพราะจะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ เนื่องจากตัวเองก็มีส่วนผิด จึงอยากรู้ตกลงซีทำอะไรเมดิสัน ซีเลยตอบไม่ได้ทำอะไร แต่สามารถพาเขาไปหาเมดิสันได้ ด้านซีหล่อนพาไรอันไปที่ท่าเรือ ซึ่งพอเขาเห็นเรือกับกระเป๋าใบที่ใส่ร่างของเจสสิก้าก็อึ้งไป ทันใดนั้นเธอก็พุ่งชนจนไรอันตกจากเรือ และก็กระโดดตามลงไปใช้เชือกรัดข้อมือ รัดคอไรอันจนเสียชีวิต เมื่อซีจัดการไรอันได้ก็มารื้อข้าวของจนเจอแหวนที่ไรอันจะขอเมดิสันแต่งงานจึงเก็บไว้ จากนั้นก็ใช้ IG ของเมดิสันโพสต์บอกทุกคนเรื่องถูกไรอันทำร้ายร่างกาย ซึ่งผู้ติดตามทุกคนก็เห็นใจเธอ โดยที่เจมาช่วยโพสต์ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง หลายวันต่อมาซีก็ขับเรือมายังเกาะอีกครั้งเพื่อทำลายหลักฐาน แต่ขณะจะขนของลงก็พบขวดรองน้ำฝน ปลาที่เตรียมไว้กินมื้อถัดไปและที่พัก ทันใดนั้นก็หันไปเห็นขอนไม้ที่ตอนนี้มีรอยขีดถึง 38 ขีด เลยรู้เมดิสันยังมีชีวิตอยู่ จึงไปหยิบพลั่วและเดินตามหาไปทั่วเกาะจนไปถึงหน้าผา ทันใดนั้นเมดิสันก็โผล่มาเล่นงานซีด้วยความแค้น ได้เมดิสัน เธอเดินมาที่ชายหาดด้วยความอิดโรย แล้วพอเห็นเรือก็ดีใจ แต่พอเห็นร่างของไรอันก็รู้สึกแย่มาก ส่วนซีที่ฟื้นขึ้นมาก็พบเมดิสันขับเรือออกไปแล้ว นั่นจึงทำให้หลอนตกใจ แต่สักพักก็หัวเราะออกมา เพราะเคยทำแต่กับคนอื่น จนวันนี้มาโดนซะเอง สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ Influencer สาวชื่อเมดิสันที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วไปเจอสาวนิสัยประหลาดชื่อซี จนวันหนึ่งซีก็นำเมดิสันไปทิ้งไว้บนเกาะร้าง และสวมรอยแทน จากนั้นก็ไปทำกับคนอื่นๆอีกเรื่อยๆ จนวันหนึ่งความก็เกือบแตกพอไรอันแฟนของเมดิสันออกตามหา ซีจึงจัดการเขาไปอีกคนทว่าขณะจะนำร่างไปทำลายหลักฐานบนเกาะ ก็พบเมดิสันยังมีชีวิตอยู่เพราะเคยเรียนเนตรนารีไว้ ดังนั้นเลยโดนเมดิสันแก้แค้น โดยการปล่อยซีให้ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะร้างเหมือนที่เธอเคยโดน ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Influencer หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.1 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ